หากว่าเราช่วยตัวเองบ่อยๆสิวที่เกิดจากฮอร์โมนจะหายไหมครับ beautyblogger ที่พี่ชอบมีใครบ้างคะ
มีเยอะมากเลยอะ
ทั้งสิวอุดตันสิวหัวดำสิวผดสิวอักเสบสิวหนองคุณทำไงดีคะพี่แต๊ง
อะไรจำไม่ได้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบช่อง superthankky วันนี้นะครับผมก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปอ่าน Q&A Q&A เนี่ยทุกคนเอ้ยลืมบอกว่าทรงผมใหม่เป็นไง Q&A นะครับผมอันนี้ตอนนี้คิดมาแล้วว่าโอ้ยมี157คำถามซึ่งมันเยอะมากๆทุกคนเยอะสำหรับแตงกันเนาะก็คือแตงอ่ะอยากจะอ่านทุกคำถามเลยจะเลือกคำถามนี้ก็กลัวคนนี้น้อยใจเลือกคำถามนั้นก็คือคนนี้น้อยใจเอาไงดีว่าคิดอยู่พักหนึ่งทุกคนจนกระทั่งว่ามีคนพูดว่าทำไมไม่จับเวลาล่ะก็จับเวลาไปเลยนะครับผม3นาทีนี้นะครับผมก็คือเป็น3นาทีที่แตงจะอ่านคำถามตั้งแต่คนที่ถามคนแรกจนถึงคนสุดท้ายนะครับผมในระยะเวลา3นาทีได้เท่าไหนเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็จะบอกว่าใครที่ไม่ได้อ่านคำถามหรือว่าไม่ได้ออกอากาศก็คือไม่ต้องน้อยใจนะครับบางคนเขียนชื่อบางคนทำผิดกติกาแต่ว่าเราก็อ่านให้ไม่เป็นไรนะจ๊ะแต่จะบอกว่าไม่ได้อ่านคำถามมาก่อนนะครับผมโดยให้คนเนี่ยมานั่งอ่านให้เราเลยนะครับผมแล้วก็หาคนที่อ่านเร็วๆให้ที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรยังถามแค่ไม่กี่คนนะคือมันคำถามมันก็จะแบบบางคนถามซ้ำคนถามอะไรเงี้ยก็ลองไปหาดูกันนะครับผมบางอันเนี่ยเคยตอบไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมา Q&A ครั้งหน้าเนี่ยก็ต้องพิมพ์ถามให้เร็วที่สุดอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไหมครับ3นาที
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
แตงใช้อะไรรักษาสิวคะของน้องสวงสวรรค์ค่ะ
กดสิวแล้วก็น้ำเปล่าครับ
แตงครับบ้านเกิดอยู่จังหวัดไหนคะน้องนายทิชาค่ะ
ช ลบุรีศรีราชาครับผมมาหาได้
พี่แตงตอนที่พี่เป็นสิวเคยท้อแท้ในการรักษากันเลย
<laughs> แท้ครับร้องไห้ด้วยหันท้อ
สิวที่เกิดท้อแล้วอ่ะใช้อะไรดีครับน้องแอปโนว
กดสิวอย่างเดียวเลยครับผมใช้น้ำเปล่าด้วย
เสริมจมูกป่ะครับ
ไม่เสริมครับหมดเสริมให้หันท้อ
รอยสิวที่แก้มเยอะมากทำไงให้ได้ผลรวดเร็วคะมีแต่คนล้อน้องวันธิดา
กดสิวน้ำเปล่าครับแล้วก็รอต้องรอหน่อยทุกคนมันก็จะหายเอง
พี่ครับช่วยแนะนำสบู่หรือครีมกันแดดที่ช่วยกับสิว
สบู่
ที่ทำให้ขาวหน่อยครับจากน้องเอ็กโซฮาร์
โฟมหน้าแนะนำให้เป็นของฮอเซตแอคเนเอทนะครับสีฟ้าแล้วก็กดสิวควบคู่ครับ
พี่เริ่มเป็นสิวแต่ตอนไหนครับแล้วรักษาตอนไหนถึงจะหายครับ
เป็นสิวแต่ปีหนึ่งครับผมใช้เวลารักษามันถ้าหายจริงก็2อาทิตย์เริ่มหายแล้วแล้วก็1-2 เดือนก็คือเริ่มรอยเริ่มรักษาสิวต่อไปครับ
พี่เป็นสิวแต่อายุเท่าไหร่เครียดไหมเวลาเป็นสิวแล้วมีสูตรทำให้สิวขาวไหมครับ
ปีหนึ่งอะที่บอกไปแล้วนะครับผมแล้วก็เครียดไหมเครียดมากครับหายแล้วเหมือนกัน
สิวหายรอยอยู่เพียบเลยทำไงดีคะเด็กเด๋อ
สิวหายเพียบเลยก็คือรอยต้องใช้เวลาครับผมใช้พวกแล้วก็บัตรหรือว่าวีซีก็ได้รอยมันจะหายไปแต่ว่าก็ใช้เวลานิดนึงอย่างแตงเนี้ยมันจะหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับฮันทอ ไป
เป็นสิวเสี้ยนสิวดำที่จมูกเยอะมากทำไงดีคะ
เรื่องสิวเซียนครับแต่ว่า ลอกปุ๊บมันก็ต้องหาตัวที่ดีๆหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดลอกปุ๊บแล้วสิวหลุดครึ่งนึงอะทำให้เราเป็นสิวยิ่งกว่าเดิมทุกคนแต่ก็ยังเป็นสิวตาเล็กๆดำๆตรงนี้อยู่เลยทุกคนไป
ผมก็ลองกดสิวด้วยตัวเองแบบที่พี่บอกเม็ดสิวมันก็ออกนะแต่มันเป็นรอยบีบอะมันเป็นรอยแดงผมทำยังไงดีครับ
ถ้าเกิดใช้เล็บนะครับกดตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยมันจะเป็นรอยแน่นอนแต่ถ้าครูแนะนำให้ไปหาหมอที่มีความเชี่ยวชาญในการกดนะครับผมหรือใช้ cotton bud ในการกดถ้าเกิดสิวที่แบบเป็นแบบแข็งๆกดออกได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าสิวที่ต้องหาเข็มเจาะก่อนก็หาเจาะก่อนแล้วค่อยกดออกมานะครับผมหัวสิวจะเป็นลักษณะแบบว่าเหมือนเม็ดข้าวสารเล็กๆอะทุกคนถ้าออกมาเป็นเม็ดอย่างนั้นถือว่าหมดครับ
พี่แต้งหนูเป็นสิวฮอร์โมนควรพักหน้าอะไรยังไงไหมคะสิวจะเต็มหน้าหนูแล้วมีทั้งสิวอุดตันสิวหัวดำสิวผดสิวอักเสบสิวหนองควรทำไงดีคะพี่แตง
จำไม่ได้ครับเอาเป็นว่ากดสิวนะครับผมสิวทุกสิวก็ต้องผ่านจากการกดมาทุกคนมันไม่มีสิวไหนที่แบบสามารถทาปุ๊บแล้วหายปุ๊บไปได้เลยนอกจากจะมันแห้งออกมาให้มันกดได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองครับ
beautyblogger ที่พี่ชอบมีใครบ้างคะ
เยอะมากเลยอะมีอาพี่อาชิพี่แก้มกี้ ประมาณนี้มั้ง
พี่ได้ใช้เซรั่มในการลดรอยดำรอยแดงไหมคะแล้วเซรั่มช่วยลดรอยดำรอยแดงได้จริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับนี่นะครับผม Vit c bio face serum ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เสียเวลาไม่ได้เสียเวลาไม่ได้แล้วตัวนี้ครับผมดราก้อนบัตนะครับตัวนี้แก้รอยแดงดีมาก
หน้ามันทำไงดีคะ
ๆหน้ามันนะครับผมก็ใช่หน้าเราแฮ่ไม่ใช่ถ้าเกิดหน้ามันนะครับผมก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แก้หน้ามันเช่นแอคเนเอทแก้หน้ามันได้เหมือนกันนะทุกคนหน้าเราจะปรับสภาพให้หน้ามันมันน้อยลงด้วยนะจ๊ะ
พี่ชื่อจริงชื่ออะไรคะอายุเท่าไหร่หน้ามันพันธุกรรมจะมีวิธีลดหรือทำให้หายยังไงคะ
น้ำมันพันธุกรรมเหรอครับไม่รู้จริงๆกับทุกคนต้อง search เน็ตเอา
อายุชื่อจริงด้วย
ชื่อจริงชื่อทัพพงษ์จิตสิริพัฒนนท์ครับ
อายุค่ะ
อายุ23ปีครับ
ขาวตั้งแต่เกิดหรือโตมาถึงขาวคะ
หมดเวลาแล้วทุกคนก็ได้เท่านี้จริงๆแต่กินได้ประมาณไม่ถึง10คำถาม น้อยมากแต่ก็ถือว่าเป็น challenge หนึ่งนะครับผมก็เราจะแถมอีกสัก5คำถามที่แบบยอดนิยมที่สุดนะครับผมเซตมา5คำถามแต่เราไปดูกันว่ามีคำถามอย่างไรอะไรยังไงบ้าง
โทษทีนะครับอันนี้ทะลึ่งนิดนึงแต่ถ้าหากว่าเราช่วยตัวเองบ่อยๆสิวที่เกิดจากฮอร์โมนจะหายไหมครับ
ไม่รู้จริงๆนี่แบบถือของมาจันก็ไม่ได้เคยทำอะไรอย่างนั้นเลยอะครับก็จริงๆกันที่บอกว่าจริงๆมันไม่น่าเกี่ยวนะทุกคนทุกคนลอง search อินเทอร์เน็ตดูนะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาไม่น่าจะเกี่ยว
ถ้าไม่กดสิวจริงๆจะหายไหมครับพอดีตังค์ไม่ค่อยมีครับ
เศร้ามากดราม่าจริงแล้วจะบอกว่าการกดสิวเนี่ยนะครับมันสำคัญมากแต่ถ้าใครที่ไม่มีงบประมาณในการกดสิวแนะนำให้กดเองเพราะว่าเนี่ยก็เลยจากการกดเองมาก่อนนะครับผมเราจะรู้เองว่ากดเนี่ยหมดเนี่ยไม่หมดนะครับผมถ้าเรากดปุ๊บแล้วข้างในเป็นรูแดงๆแล้วเนี่ยแสดงว่ามันหมดแล้วแต่ถ้าสมมติว่ากดปุ๊บมันยังมีเหลืองๆข้างในหรือแบบเห็นสิวอยู่ข้างในแสดงว่ายังไม่หมดนะครับถ้าการกดอย่าเค้นมันจนช้ำมันจะทิ้งรอยไว้นานนะครับผมถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันไม่หมดหรือออกไม่ได้จริงๆรอก่อนนะครับผมแล้วก็รอให้มันขึ้นมาเป็นสิวอีกนิดนึงแล้วค่อยกดออกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอีก3คำถาม
อยากหน้าเรียวแบบพี่ทำไงครับ
พุ่งตรงพี่น่าเรียนมาตั้งแต่เกิดจริงๆพี่ดื่มน้ำ3แก้วแล้วก็เล่นโบท็อกบ้างก็นั่นแหละครับผมถ้าอยากหน้าเรียวจริงๆก็นวัตกรรมหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นการโบท็อกไฮฟูหรือไปพวกแบบร้อยไหมอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็ให้ออกกำลังกายก่อนถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็ค่อยพึ่งพวกเข็มอะไรพวกนั้นเอากันเนาะ
พี่แตงเคยไปหาหมอรักษาสิวไหมครับจากน้องไดนามิก
เคยครับเคยไปหาหมอรักษาสิวของพรเกษมคลินิกนะครับผมซึ่งก็ดีนะทุกคนตอนนั้นที่ไปอ่ะเคยไปกดสิวมาใช่ไหมที่ของพรเกษมจนเรารู้ว่ากดเองยังไงนู่นนั่นเสร็จปุ๊บเคยไปหาหมอของเคยไปของโรงพยาบาล
รามา
โรงพยาบาลรามานะก็ให้ยาได้ยามาเยอะมากแล้วก็ราคาถูกมากที่ไปทำรอยแดงเคยทำรอยแดงครั้งหนึ่งนะครับผมที่เดอะคลินิกนะครับผมแต่แพงหน่อยแต่ว่ารอยแดงหายลงจริงจางลงจริงนะครับผมใช้เวลาหนึ่งเขาเลเซอร์ตอนแรกจะไม่เห็นผลแต่พอผ่านไปนานปุ๊บมันเริ่มจางลงจริงแต่ว่ามันก็แพงนิดนึงคำถามสุดท้าย
เออ ทำไงให้ขาวทั้งหน้าทั้งตัวครับ
ขาวข้างหน้าและตัวมันก็แค่เดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำอ่ะนึกออกปะคือแบบว่าผิวเราคล้ำเราก็แต่งหน้าให้มันคล้ำหน่อยหรือแบบอะไรเงี้ยถ้าแม่แต่งหน้าก็คือแบบอาจจะแบบไม่รู้ว่าอันนี้คือแล้วแต่คนจริงบางคนก็ตัวขาวบางคนหน้าดำบางคนหน้าดำตัวขาวอะไรเงี้ยมันมีเยอะมากก็ประมาณนี้นะครับผมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าชา Q&A นะครับผมอาจจะเพิ่มเป็น5นาที10นาทีหรือแบบมากๆขึ้นไปนะก็คือวันนี้3นาทีนะครับผม3 minute question นะครับผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบายรอยสิวหายนะครับผมแล้วก็อย่าลืมอัปเดตอาการกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ